หน่อย
สวัสดีครับผมชาไทยบางแสนไฟไทย
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสาม
วันนี้เราเจอใครเทวฤทธิ์เหรอ
เทวฤทธิ์
เคยชกเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้น้ำหนักมาประช้าเป็นไงบ้าง
พอดีอ่ะ
พอดีรอบที่แล้วชกร้อย
ร้อยสิบสามครับ
ก็เวนี้สบายๆเลยดิคุมกี่โลเวนี้
สบาย สี่สี่กิโลได้
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสี่ ยี่สิบครับ
ชกมวยมารวมๆหกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีสามไฟล์ล่าสุดเราชนะหมดไหม
หกสิบได้ ชนะหมด
ล่าสุดชนะใครวันนั้น
ทันเทพ
ที่ที่นี่นะ
ที่นี่
วันนี้เราเจอเทวฤทธิ์เห็นเขายัง
เห็นแล้ว
เขาประเภทยังไง
ฝีมือ
ของเรานี่
ครบเครื่อง
เขาเครื่องแต่ว่าหนักไปทางเขา ซ้อมที่ไหน
ชลบุรี
บางแสน
ครับ
ซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
พอกับรอบที่แล้วหรือว่ารอบนี้ซ้อมมากกว่า
ซ้อมมากกว่า
ซ้อมมากกว่าอีกเอาละลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์
อ่ะคว้าแขวนครับเชื่อในเด็กสุรัตน์
ว่าซาตาจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคก็โชคดีน้องบ่าว จริง โอ้แนะนำตัว
สวัสดีครับเทวฤทธิ์เกียรติขอน้อยครับ
เทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยวันนี้ใช่ไหมวันนี้เจอกับชาไทย
ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
โอ้ยรู้สึกจะเตี้ยวเขานะเราสูงเท่าไหร่นี่
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบห้าครับ สิบหกครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
สี่สิบกว่าๆครับ
เรามวยเข่าหรือมวยฝีมือ
ได้หมดครับ
ได้หมดนะ แต่ก็ชาไทยเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปเขาไหม
เคย
ประเภทยังไง
ต่อยหมัดเตะขา
แรงเขาดีนะเราซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ครับ ซ้อมอยู่ สตูลครับ
สตูลแล้วก็มาทำร่างกายที่ไหน
ค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับ
สอนเดชพันธ์กี่วันนะทำร่างกายที่นี่
อืม
สามวันสองวัน
ครับ
ซ้อมสตูลเลยเหรอ
ครับ
เราเป็นมวยเอ่อเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยหก
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตัวนี้
สิบห้า สี่สิบกว่าๆครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงบ้างชนะกี่ไฟต์
เสมอแพ้หนึ่งชนะหนึ่งเสมอ
เคยมาที่นี่กี่ครั้งละ
ไม่เคยมาครับ
ครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกนะไม่ตื่นสนามนะ
ไม่ครับ
ชกรอบสองไม่มีปัญหาอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สตูลครับ
สตูลอ้าวบอกแฟนครับเชียร์นะสตูลวันนี้กูเอกจวงซ่อง
ฝากพี่น้องชาวสตูลช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
พูดมาลายูได้ไหม
พูดได้ครับ
อ่าบอกเลยบอกมาลายูเลย
อืม ฝากเอ้ย เชียร์เป็น เชียร์
พูดได้ไหม อ่าโอเคขอให้โชคดีน้องชายครับ